สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่หนึ่งถึงห้า สดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อหนึ่งถึงห้า เป็นบทเพลงของกษัตริย์ดาวิดที่ พระองค์ได้เขียนขึ้น เพื่อ ทูลขอนะบาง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 ตอนก็จะพูดถึงการทูลขอบางตอนพูดถึงการโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า สิ่งที่เราจะดูด้วยกันครับในพระธรรมตอนนี้นั่นคือสิ่งสองอย่างนะสองสามอย่างที่พระองค์ที่พระเจ้าทรงกระทำกับชีวิตหรือดาวิดทูลขอให้พระเจ้าทรงกระทำนั่นคืออย่างประการแรกก็คือให้พระเจ้านำชีวิตของท่าน นะการนำชีวิตของท่านเนี่ยเราถ้าเราดูชีวิตของดาวิดตั้งแต่ จากการเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะเราก็จะเห็นถึงการที่พระเจ้านำชีวิตของดาวิด นะเรา เราดูชีวิตของท่านเนี่ยเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราเห็นถึงการจัดเตรียมใช่ไหมจัดเตรียมเริ่มตั้งแต่การเป็นเด็กเลี้ยงแกะเริ่ม นำพระเจ้าก็นำดาวิดเข้าไปในสงครามเพื่อที่จะไปเจอกับโกลิอัทใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยดาวิดก็กลายเป็นผู้ที่ฆ่าโกลิอัทได้ จนสุดท้ายก็นำชีวิตของดาวิดเนี่ยการเป็นกษัตริย์สู่การเป็นกษัตริย์นั่นคือสิ่งที่พระเจ้านำ ชีวิตของดาวิดนะประการที่สองนะพระเจ้าปกป้องชีวิตของดาวิด นะในการดำเนินชีวิตของดาวิดเนี่ยอาจจะเผชิญกับการสงคราม นะต้องออกไปสู้รบต้องไป <coughs> ขยายราชอาณาจักรไปขยายแผ่นดินหรือแม้กระทั่งการถูกตามล่า นะสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในชีวิตของดาวิดเกือบทั้งชีวิตนะแต่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าก็ปกป้องชีวิตของท่าน นะพระเจ้าไม่เคยให้ดาวิดได้รับอันตรายจากการสงครามหรือจากการถูกตามล่าเลย นะถ้าเราดูพระคัมภีร์เนี่ยพระคัมภีร์ก็ไม่บันทึก ไม่เคยบันทึกถึงการที่ดาวิดต้องเจ็บตัวหรือประสบ บาดเจ็บนะจากการสงครามหรือบาดเจ็บจากการถูกตามล่าเราไม่เห็น นะนั่นคือการปกป้องของพระเจ้านะประการที่สามพระเจ้าจะบรรเทาความยากลำบาก นะ อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ดาวิดก็เผชิญกับสิ่งสถานการณ์ต่างๆมากมาย <coughs> พระเจ้าก็บรรเทานะดาวิดก็ทูลขอให้พระเจ้าบรรเทาแล้วพระเจ้าก็บรรเทา นะการบรรเทาความทุกข์ยากเนี่ยโอเคมุมหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าบรรเทาจริงๆนะพระเจ้าบรรเทาจริงก็คือให้ความทุกข์ยากเนี่ยนั้นลดน้อยลงไป นะลดน้อยลงไปแล้วก็ให้ดาวิดที่จะมี พอมีกำลังที่จะทนกับสิ่งสถานการณ์ที่ไม่ปกติได้ ประการที่สองก็คือพระเจ้าประทานกำลังให้กับเรามากขึ้น นะพระเจ้าประทานกำลังให้กับดาวิดมากขึ้น นะโอเคในสถานการณ์เช่นเดิม พระเจ้าไม่ได้ลด ความลำบากลงไม่ได้ลดความยุ่งยากในชีวิตลงแต่พระเจ้าประทานกำลังให้ดาวิดที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆนั้นได้ นะการสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเหมือนกัน นะพระเจ้าก็นำชีวิตของเราพระเจ้าก็ปกป้องชีวิตของเราพระเจ้าก็บรรเทาความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าหลายครั้งพระเจ้าไม่ได้นำเอาปัญหาหรือนำความทุกข์ยากออกจากชีวิตเราใช่ไหมครับ หลายครั้งเราทูลขอพระเจ้านะว่าพระเจ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยพระเจ้าช่วยทีพระเจ้าช่วยนำเอาปัญหาออกไปที แต่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็พบว่าพระเจ้าก็ไม่นำเอาปัญหาออกไป นะพระเจ้ายังให้ปัญหาคงอยู่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้ก็คือว่าพระเจ้าประทานกำลังให้เรามากขึ้น ที่จะทำให้เราทนกับปัญหาได้ นะครับมีคนกล่าวว่าสถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับแต่คนที่เปลี่ยนแปลงก็คือเราที่สามารถทนต่อสถานการณ์นั้นได้ นะครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับนั่นคือการช่วยเหลือของพระเจ้าที่ผ่าน การทำงานของพระองค์ในชีวิตของเรา นะครับสิ่งนี้ผมเชื่อว่าสิ่งนี้หลายคนก็เผชิญอยู่บ่อยๆนะครับเมื่อมีความทุกข์ยากเมื่อมีประสบปัญหาเนี่ย หลายครั้งเราก็อยากจะให้พระเจ้าเอาปัญหาออกไปแต่ โดยส่วนตัวก็คิดว่าไม่ใช่ วิธีการของพระเจ้านะไม่ใช่วิธีคิดของพระเจ้าที่พระเจ้าจะให้เอาปัญหานั้นออกไปแต่พระเจ้าจะประทานกำลังให้กับเราแล้วก็ให้เราที่จะสามารถเผชิญกับปัญหานั้นได้ นะความทุกข์ยากยังอยู่นะครับปัญหายังอยู่แต่ที่เปลี่ยนไป ความทุกข์ยากเหมือนเดิมปัญหาเหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือชีวิตของเราที่อดทนมากขึ้น ชีวิตของเราที่แข็งแกร่งมากขึ้นชีวิตของเราที่ เก่งมากขึ้นพูดง่ายๆเก่งมากขึ้น ที่เราจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคหรือเผชิญกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นได้ นะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับดาวิดก็เกิดขึ้นกับเราด้วย นะพระเจ้าก็นำชีวิตของเราเราจะเห็นถึงการช่วยกู้การปกป้องการ คุ้มภัยในชีวิตของเราการบรรเทาความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เหล่านี้ เคยเกิดขึ้นในอดีตอย่างไรก็เกิดขึ้นในปัจจุบันในชีวิตของเราแบบนั้น นะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้เรา นะเพราะฉะนั้นเราก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำกับชีวิตของเราด้วย ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ